สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเทอร์เน็ตครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่ 6 กันยายน 2566 นะครับมีรายงานข่าวว่าคิมจองอึนผู้นำของเกาหลีเหนือต้องการที่จะพบปะหารือกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยครับทางด้านคิมจองอึนนั้นจะไม่ค่อยเดินทางไปต่างประเทศแต่เวลานี้กำลังเตรียมเข้าพบกับผู้นำรัสเซียที่เมืองวลาดิวอสต็อกในช่วงเดือนกันยายนนั้นบอกว่าการเดินทางเยือนครั้งนี้เกิดขึ้นนอกรอบการประชุมเศรษฐกิจในเมืองชายฝั่งแปซิฟิกของรัสเซียโดยมีกำหนดที่จะจัดประชุมขึ้นในวันที่ 10 ถึง 13 กันยายน 2566 ตามรายงานข่าวนั้นก็บอกว่ารัสเซียมีความกังวลเกี่ยวกับการจัดหาอาวุธและกระสุนสำหรับการทำสงครามในยูเครนประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินก็เลยจะคุยกับทางด้านคิมจองอึนนะครับผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือ เกี่ยวกับการจัดหาอาวุธนะครับทางด้านคิมจองอึนนั้นจะเดินทางไปยังวลาดิวอสต็อกด้วยรถไฟหุ้มเกราะเพื่อเข้าร่วมการประชุมแต่ก็จะเป็นไปได้เช่นกันว่าเขาอาจจะเดินทางไปยังกรุงมอสโกก่อนที่จะเดินทางไปยังวลาดิวอสต็อกสื่อมวลชนนั้นยังรายงานว่าปูตินนั้นคาดหวังจะได้รับกระสุนปืนใหญ่และอาวุธต่อต้านรถถังจากเกาหลีเหนือแลกเปลี่ยนกับเทคโนโลยีชั้นสูงสำหรับการผลิตดาวเทียมและเรือดำน้ำที่ใช้พลังงานนิวเคลียร์จากรัสเซีย รวมถึงความร่วมมือด้านอาหารแก่ประชากรเกาหลีเหนือที่กำลังขาดแคลนอีกด้วยทางด้านจอห์นเคอร์บี้ผู้อำนวยการด้านการสื่อสารของสภาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐกล่าวเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าหน่วยข่าวกรองของสหรัฐมีข้อมูลเกี่ยวกับการเจรจาซื้อขายอาวุธระหว่างเกาหลีเหนือกับรัสเซียเมื่อไม่นานมานี้โดยทางด้านเซอร์เกย์ซอยกูรัฐมนตรีกลาโหมของรัสเซียเดินทางไปยังเกาหลีเหนือเพื่อโน้มน้าวให้รัฐบาลของเกาหลีเหนือขายกระสุนปืนใหญ่ให้กับรัสเซีย จอห์นเคอร์บี้กล่าวด้วยว่านับตั้งแต่การเยือนครั้งนั้นประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินและประธานาธิบดีคิมจองอึนได้ส่งจดหมายเป็นลายลักษณ์อักษรยืนยันข้อตกลงที่จะขยายความร่วมมือด้านทวิภาคีมากยิ่งขึ้นโดยข้อตกลงด้านอาวุธยุทโธปกรณ์รัสเซียจะได้รับกระสุนในปริมาณมากและหลายประเภทจากเกาหลีเหนือ ซึ่งกองทัพรัสเซียกำลังต้องการใช้ในสงครามยูเครนและตอนนี้รัฐบาลสหรัฐพยายามต่อรองให้เกาหลีเหนือยุติการเจรจากับรัสเซียนอกจากนั้นล่าสุดก็มีความเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งนะครับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นก็คือทางด้านอาเรียนวัตสันโฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐก็บอกนะครับว่าคิมจองอึนและปูตินนั้นกำลังวางแผนพบปะหารือกันการเดินทางครั้งนี้ยังถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดอย่างเจคซัลลิแวนนะครับซึ่งเป็นที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐก็บอกกับพวกผู้สื่อข่าวว่าการจัดหาอาวุธแก่รัสเซียจะไม่ก่อผลสะท้อนที่ดีสำหรับเกาหลีเหนือและพวกเขาจะต้องชดใช้ราคาแพงสำหรับสิ่งนี้ให้กับประชาคมนานาชาติในขณะที่ทางด้านเจคซัลลิแวนนั้นก็ยังบอกนะครับว่าการเดินทางที่จะหารือเกี่ยวกับอาวุธของทั้งสองชาติรวมถึงระดับผู้นำและบางทีอาจจะเป็นการพูดคุยกันเป็นการส่วนตัวซึ่งก็บอกว่าการเดินทางนั้นจะเริ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงกลางเดือนกันยายนนี้ ทางด้านเจคซูลิแวนนั้นยังเรียกร้องไปยังเกาหลีเหนือให้ยึดมั่นต่อคำสัญญาสาธารณะที่ไม่จัดหาอาวุธแก่รัสเซียและลงเอยด้วยการนำไปเข่นฆ่าประชาชนชาวยูเครนนั่นคือความเคลื่อนไหวที่กำลังเกิดขึ้นนะครับสหรัฐอเมริกานั้นก็รู้สึกว่าไม่ค่อยจะพอใจเกาหลีเหนือนักหากว่าเกาหลีเหนือนั้นจัดหาอาวุธหรือกระสุนปืนให้กับทางด้านรัสเซียความเคลื่อนไหวนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเป็นอย่างสื่อมวลชนรายงานข่าวหรือไม่ว่าคิมจองอึนนั้นจะเดินทางไปเยือนรัสเซียแล้วก็จะมีการขายอาวุธเนี่ยครับให้กับทางด้านรัสเซียชุดใหญ่เลยทีเดียวนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่องTHA Internewsนั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ